สิบ วิธีที่ช่วยให้อายุยืนอย่างมีคุณภาพ หนึ่ง. กินอาหารให้สมดุลและหลากหลาย เน้นพืชผัก ผลไม้ ถั่ว ธัญพืช ลดอาหารแปรรูป น้ำตาล และไขมันทรานส์ สอง. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เดินเร็ว ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน โยคะ อย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยหัวใจ แข็งแรง สมองดี และลดโรคเรื้อรัง สาม. นอนหลับให้พอ คุณภาพดี วันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง งดมือถือก่อนนอน และเข้านอนเป็นเวลา สี่. มีจิตใจที่ดีและมองโลกในแง่บวก คนอายุยืนมักไม่เครียดง่าย และมีเป้าหมายชีวิต ลองฝึกสติ สมาธิ เขียน gratitude journal ห้า. มีความสัมพันธ์ที่ดี มีเพื่อน คุยกับครอบครัว หรืออยู่ในสังคมที่ให้กำลังใจ งานวิจัยฮาร์วาร์ดพบว่า ความสัมพันธ์คุณภาพดี มีผลต่ออายุยืนยิ่งกว่าเงินหรือสุขภาพกาย หก. เลิกบุหรี่ งดเหล้า ลดความเสี่ยงมะเร็ง ปอด หัวใจ เบาหวาน การเลิกสูบก่อนอายุ สี่สิบ เพิ่มอายุขัยเฉลี่ยได้ถึง สิบ ปี เจ็ด. กระตุ้นสมองและเรียนรู้อยู่เสมอ อ่านหนังสือ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เล่นเกมฝึกสมอง ลดความเสี่ยงโรคสมองเสื่อม แปด. ตรวจสุขภาพประจำปี ค้นพบความผิดปกติเร็ว เช่น เบาหวาน ไขมัน ความดัน ดูแลรักษาได้ทันท่วงที เก้า. ใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบ Blue Zones Blue Zones คือพื้นที่ที่คนอายุยืนมากที่สุดในโลก เช่น โอกินาวา เจแปน ซาร์ดิเนีย อิตาลี ลักษณะร่วม กินพืชเป็นหลัก ทำงานบ้านเกษตร มีชุมชนที่ใกล้ชิด มีเป้าหมายชีวิต อิคิไก สิบ. รู้จักพักผ่อนและไม่เร่งรีบเกินไป ลดชีวิตแบบ burnout รู้จักใช้เวลาให้ช้าแต่มีคุณภาพ เช่น ดื่มชา พูดคุยกับคนที่รัก สรุปสั้น กินดี นอนดี ขยับกาย ไม่เครียด มีเพื่อนดี และตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ อายุยืนได้แน่นอน